อ๋อสวัสดีครับพ่อแม่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีสาระเล็กเนาะฝากพี่ฝากน้องครับผู้ติดตามช่องนะครับ พอดีนะครับผมได้รับไอ้ แชทนะครับลูกหลานๆนะครับเพิ่นแชทเขาไปถามนะครับเกี่ยวกับ เพิ่นให้มาเพิ่นส่งไอ้ภาพตัวนี้มาให้เบิ่งนะครับผมก็ ผมก็เลยคุยกับเพิ่นนะครับแล้วก็เอาพอดีกับแวะมาเบิ่งให้เพิ่นนำนะครับว่า งัวเพิ่นนะครับท้องใกล้คลอดแล้วนะครับคือเก้าเดือนกับอีกสิบมื้อนะครับว่ามัน นมมันเป็นแบบนี้แล้วก็ บวมบวมใต้ท้องแล้วก็ไป บวมไปหาหอดสะดือเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นอีหยังบ่นะครับเป็นอันตรายบ่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นก็เป็นมือใหม่เนาะครับเพิ่งเลี้ยงงัวมา ประมาณได้ปีนึงแล้วเนาะครับซึ่งเป็นงัวพ่อแม่เพิ่นแบ่งมาให้เนาะครับ มาให้เลี้ยงเนาะเพิ่นก็กลับมาอยู่บ้านช่วงโควิดนี่แหละเนาะเพิ่นเพิ่นกลับมาอยู่บ้านนะครับ มาอยู่บ้านอยู่ซองแล้วก็มา พอดีกับพ่อแม่ปันงัวมาให้เลี้ยงนำเนาะครับเบิ่งครับพี่น้อง ไส้ดือมันไข่เลยเนาะครับมันบวมแบบนมมันบวมแห้งเนาะครับบวมแล้วแบบ บวมเข้าไปหอดไอ้ไส้ดือเลยนะครับ ซึ่งเพิ่นแชทเขาไปถามนะครับก็เอาเลยสิมาทายให้เบิ่งนำพ่อพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวมือใหม่เนาะครับ บางคนก็เจอจังซี่เนาะครับบางคนก็อาจจะตกใจก็อาจจะ บ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังเนาะครับก็สำหรับ มันเป็นจังซี่เนาะครับก็คือ มันเป็นซึ่งส่วนมากจะเป็นงัวท้องแรกเนาะครับผมถามเพิ่นมันเป็นท้องแรกมันเนาะเพิ่นว่าแม่นเนาะครับเนาะ เป็นงัวท้องแรกท้องแรกสิมักเป็นเนาะครับมันสิบวมแบบ ไข่แห้งเนาะครับมันสิไข่ เห็นหลายตัวอยู่ของผมสิเป็นอยู่เคยเห็นอยู่สองตัวนะครับที่ว่า บวมหอดไส้ดือเลยเนาะครับแบบไส้ดือนี่บ่บ่เป็นไส้ดือไปบวม <laughs> เพิ่นย้านมันเป็นเอียงล่ะ <laughs> นมมันหัวเข้าไปในไส้ดือย้านมันอักเสบย้านมันจังซี่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นย้านเพิ่นคิดย้านเนาะครับ ซึ่งบัดยามมันฮอดช่วงมันสิคลอดครับมันสิค่อยยุบเขายุบเขาเหี่ยวเขาเนาะครับ เหี่ยวเขาแล้วก็ก็ไปเหลืออยู่หม่องอันนั้นล่ะอาจบางตัวก็อาจจะ อาก็อาจจะเหี่ยวบ่แห้งไปได้แต่ว่าฮอดยามคลอดเขาก็ออกเนาะครับแต่ว่า สุดท้ายลูกกินนมไปแล้วมันก็เบิดคือเก่าล่ะครับพี่น้องไอ้ที่บักบวมๆอยู่นำอัน ไส้ดือนี่พี่น้อง เบิ่งครับบางบางตัวนี่ว่ามันไส้ดือใหญ่กว่านมครับเพราะเป็นงัวไทยเนาะครับ เบิ่ง นะครับเป็นแม่ไทยไทยมันนะครับแม่นี่เป็นแม่ไทยมัน นี่แม่เขานะครับผม เคยแวะเขาเบิ่งแต่เคยมาฉีดยาให้เพิ่นเนาะครับเพิ่นนี่นี่คือแม่เขาแม่เขาขาวนะครับแต่ว่าลูกตัวแรกนี่เป็น เป็นเป็นโบสนะครับออกลักษณะโบสแต่ว่าลูกโตที่อันนี้เขานี่เป็น ซึ่งไม่ลูกตัวแรกดอกเพราะเบิ่งแม่นี่อาจจะเป็นลูกให้ลูกหลายตัวล่ะเนาะเพราะแม่พ่อแม่เพิ่นแบ่งให้มาเนาะครับพ่อเพิ่นแบ่งให้มาครับ อาจจะโตที่สามที่สี่ก็ได้เนาะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าตัวที่ไอ้แดงๆนี่ก็เป็นลูกสาวเพื่อนครับเป็นลูกสาวตัวนี้แหละเนาะตัวล่าสุดนะครับเนาะ แล้วก็อยู่ในท้องเพิ่นก็ท้องกับ รู้สึกว่าสิเป็น ซี วาย อีหยังเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวหันมันคลอดเดี๋ยวผมสิอาจจะแวะเข้ามาถ่ายเบิ่งก็ได้เพราะว่าแม่นี่เนาะครับ ผมก็เบิ่งแล้วก็เป็นแม่ขาวแต่ว่าให้ลูกแดงเนาะครับ แดงแต่ว่าเครื่องเพิ่นก็บ่ชัดปานใดพี่น้องอาจจะคลิปออกจางๆเนาะครับเครื่องเครื่องบ่ชัดเจนปานใดแต่ว่าก็ยังถือว่าให้ลูก แดงเนาะครับแดงแดงได้นะครับ แต่เบิ่งไปรุ่นหลานของเขาเนาะครับหันแม่นแม่นี่ได้ผสมแม่แดงๆนี่เนาะครับหันผสมก็อาจจะ ให้แดงเครื่องชัดๆก็ได้นะครับเพราะในนี้ยุคขอบงูเขาบ่ชัดปานใดนะครับ สำหรับแม่ขาวๆตัวนี้นะครับเนาะ แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเพิ่นผสมบามันกลมบ่เพิ่นว่า เป็นประมาณกรมปศุสัตว์เนาะครับหรือ นะครับอ่ะก็คือมันบ่เป็นหยังหรอกครับมันบ่อันตรายครับสำหรับพ่อพี่น้องผู้ใดที่เคยเห็นจังซี่เนาะครับก็อาจจะ บางคนก็อาจจะตกใจเนาะครับมันจังซี่ว่าย่านมันเป็นอันนั้นย่านมันอักเสบย่านไส้ดือมันบวมมันไข้มันหยังอะไรมันสิ เป็นเปียออกมาเป็นแต่เปียเป็นแต่อันนี้เพิ่นว่ามันไข้มันบวมแห้งเป็นแต่ย่านเพิ่นว่าเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยเอา ให้ผมมาไอ้ แวะเบิ่งเนาะครับเอาผมคนพอดีผมก็ได้ถ่ายคลิป ฝากพี่ฝากน้องครับผู้ติดตามช่องเนาะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวเนาะครับบางคนสงสัยเนาะครับหลายๆเรื่องหลายๆเล่าเนาะครับ อาจจะมีข้อสงสัยเนาะเพราะบ่เคยเห็นเนาะครับก็ สอบถามกันเข้ามาเนาะครับก็เอาบ่เป็นหยังเนาะครับผู้ใดมีปัญหาหยังก็เราลองคอมเมนต์มาเนาะครับหาผมพ่อหูพ่อหยังหรือว่าผมพ่อสอบถามทางคุณหมอ ผมก็สิ ถามแล้วก็เอามาเว้าสู่พ่อพี่น้องผู้ที่เลี้ยงวัว มือใหม่ฟังเนาะครับเพราะว่า คือว่าแหละครับเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้อิหยังมาแต่เกิดหรอกครับพี่น้องค่อยๆเลี้ยงค่อยๆศึกษากันไปเนาะครับ เพราะว่า บ่ว่าแต่สิเฮ็ดอาชีพอิหยังเนาะครับมันก็ธรรมดามันก็มีปัญหาให้เฮาสงสัยหลายๆแนวเนาะครับ เบิ่งครับ แม่นี่ก็รู้สึกว่าสิเป็นนมติ่งนะครับแต่ว่าติ่งก็ยังติ่งคือกันเลยเป็นนมหา หาหัวเด้อพี่น้องนะ นมหาหัว <coughs> ซึ่งก็บ่เกี่ยวกันเด้อเนาะครับสำหรับพ่อพี่น้องผู้ที่บางคนก็ว่าคือผมลงเคยลงคลิปเกี่ยวกับ ตอนนั้นผมไปถ่ายแม่อย่างนะแม่ที่ว่าเป็น เมียหลวงของ เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะผมแม่นั่นก็เป็นมีนมติงเนาะเป็นหาหาหัวเนาะก็เป็นนมติงหน่อยๆแต่ว่าผมก็เคยบอกสู่ฟังอยู่นะครับสำหรับ ไอ้อ้วนนมติงเนาะครับแม่นั่นให้ลูกสี่ตัวแล้วนะครับตัวแม่ สองสามตัวเลยนะครับ ซึ่ง ตัวผู้ตัวเดียวเนาะครับแล้วเพิ่นก็ขายโอ้ได้เงินหลายแห่งเนาะครับสำหรับ ตัวนั้นนะครับซึ่ง ขายลูกสาวตัวแรกก็ได้ราคาแม่ขึ้นเลยเนาะครับแม่เพิ่นซื้อมาสองไอ้สี่หมื่นสามเนาะเพิ่นก็ขายไปสี่หมื่นแปด ซึ่งบ่ได้เกี่ยวกับนมติงหรอกพี่น้องว่าแต่ให้ลูกออกมาได้ลูกมันก็บ่มีนมเขาก็บ่เป็นติงคือกันเนาะครับเนาะ เอาเว้าหลายๆแนวให้ฟังนำกับสำหรับพ่อแม่น้องผู้ที่เลี้ยงวัวมือใหม่เนาะครับ บางคนเห็นก็อาจจะธรรมดาก็มีแต่เป็นก็เป็นตำหนิแน่นิดนึงเนาะครับยามอันนี้นะครับ คือผมว่านั่นล่ะให้มันเป็นงัวประกวด หันประกวดแนวอื่นมันซ้ำกันเบิดเขาก็สิมาตัดสินหม่องนมติงนี่ล่ะหม่องหม่องสิแพ้เขาว่าซั่นต่อไปเนาะครับเนาะ ก็เอา สำหรับสะดือไข่อิหยังนี่ก็บ่เกี่ยวกันเด้อพี่น้องสำหรับผู้น้องผู้เลี้ยงวัวมือใหม่เนาะครับก็เอาเล็กๆน้อยๆเนาะครับมาถ่ายฝากพี่ฝากน้องครับผู้ติดตามช่องเนาะครับเกี่ยวกับ ไอ้การเลี้ยงวัวเนาะครับก็ขอบคุณที่รับชมเนาะครับฝากกดไลค์เนาะครับ หรือว่าหันมันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์หรือว่ากดติดตามให้นำสำหรับผู้ที่เขาเบิ่งใหม่เนาะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะครับ ยามผมลงคลิปใหม่ๆเนาะครับพี่น้องอยู่พลาดคลิปใหม่ของผมเนาะครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ